บอกคลิปแล้ว
เออคนคือแส่ลายเลยเว้ยคลิป
ฮะ
หูหมูพี่น้อง
คนคือแส่ลายเลย
ก็ต้องได้ขึ้นนะเห็นไปเรื่อยๆ
อบหมู
อ้าวก็ยังโฆษณาขึ้นนะ
ขึ้นอยู่มันบ่ทันได้ใส่
บ่ได้ตั้งค่า
มันบ่ทันได้แตก มันต้องแตกหลานมันเลย ไอ้คลิปห้าน่ะคนดูเป็นล้านได้
แกะหมู
รักพันเนี่ยมันบ่ปานใด คนอีกหน่อยเนาะ
เออให้มันสุกเลย
สุกแล้วสุกนี่
นี่เขา
เอาเหนียวต้องห่อ
ข้าวเหนียว เอ้ยข้าวเหนียวสองห่อให้ลุงนี่
ตรงนี้จะพอ
สองห่อ
สอง
ห่อละห้าบาท
อ่ะ
หมูอบกระปุ้ย
อ้าวตัง
นักเรียน นักเรียน ผมไปโรงเรียนบ่
เห็นไหมลุงถามได้ยินเปล่า
ฮะตุ๊กตาขอได้บ่ ฮะ ตุ๊กตาขอได้
เอาตังค์ไปให้ลุง เอาไปให้ลุงด้วย
ขอได้บ่ตุ๊กตา ฮะ
ได้ยินมาทางนี้อย่างนี้
มันจะล่ม
ขอได้บ่
อ่าก็มองดิ
บ่ปากเดี๋ยวขโมย ได้บ่ได้ขออ่ะ
ขายเบิดคุมือบ่นี่ เห็ดออกไปนี่อุ้ยเนาะขายดีเนาะ
เออ เอาได้อยู่
สูตรน้ำจิ้มเล่า
อ่ะ กิน นะ ไม่โมเลยนะไม่โมเลย
โอ้ยซอยเต็ม
ไปลองไปเบิ่ง
วันยังไม่ได้ขึ้นบ้านเลยนี่จะ
เจ้าลองไปเบิ่งเจ้าสิอยากไปย้ายไปอยู่พุ่นแหละ
สี่ทุ่มยังคืนเนาะ
ไปโรงเรียนอยู่ปะ
ไป ปิดเทอมไม่เห็น
ไปโรงเรียน
โรงเรียนหลายโพดนะหันไกลๆหัน
อยู่ห่างบ่
พวกเก่ามัน
เออ
โรงเรียนเนี่ยพวกลายคืออย่างโรงเรียน
อยู่ฝั่งไหนวะ
ฮะ
แถวนั้น
มันอยู่ฝั่งตรงขามกับบางแคบ่ อยู่ฝั่งเดียวกับบางแค
ฟังเดียวกับตลาดบางแคแหละพุ่นข่อยเข้าไปในซอยหกสิบเก้าพุ่นนี่
เลยแยกอันนั้นสองเลยคุณบอก
เอ๊ะนะ
แยกไอ้ ถนนในสายสองเลยคุณบอก
ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง หมูหมู
หอดยัง
ก็เลิกเลยเว้ย
เลยบอก
เกือบหมดท้ายสาม
หมูหมู ที่แยกข้องขวาง
ตรงไปอย่างเดียวเหรอ
สอง
อืมตรงอย่างเดียว
นี่บ้านยังหนึ่งเขาย้ายออกนะไปใหม่
ไป
ย้ายออกเมื่อวานเมื่อคืนนี่
ไม่เบิดสุลังแหละ
เราซื้อบ้านนะ เราซื้อบ้านเราเลยย้ายออก ซื้อบ้านในซอย
ถึงบ้าน
เออ
มาอยู่จักปีแล้วมาอยู่นี่เนี่ย
ปีกว่านะ
อืม
ไม่ได้ปีกว่าๆนะ มันยากจอดรถ นี่แหละเนี่ยเลย ของไล่ขึ้นไล่ขึ้นนี่นี่มองที่อยู่ยัดเขายัดเขาแน่นะ
เฮ็ดทั้ง
เพิ่งกันยัดเขา
มันเครื่องกับเต็ม
มีหม่องที่อยู่ ที่บ่มีนี่ใครแน่อยู่ เหยียบไปย่างเนาะ
อันวางเอาขึ้นเนี่ยเขาอยู่
ย่างย่างย่าง บ่
เออ
อันนั้นเนี่ย ย่างนอกอะมันบ่ทัน เวลาคนเขามาแล้วมันสุกนำบ่ทันนะ ก็เลยเอามาย่าง
กระปุ้ยนี่เอาไปนำ
บ่แต่ตัวนี้
เออเอาแต่ก็
อันนั้นไป อุ่นไปย่างสิแม่ไปย่างเล็กๆน้อยๆ
อืม
ลูกไก่ขายของมันสบายเลยไปว่า